แต่ว่าเรื่องต่อไปมารออยู่นะครับเป็นสายพี่ชัยวุฒิครับพี่ชัยวุฒิปัจจุบันอายุ48ปีพี่ชัยวุฒิบอกว่ามีประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับลูกพี่ลูกน้องครับเรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นที่จังหวัดอุทัยธานีผ่านมาประมาณสัก27ปีแล้วนะครับตั้งชื่อเรื่องว่านาฬิกาอาถรรพ์เรื่องจะเป็นอย่างไรตอนนี้พี่ชัยวุฒิอยู่กับสายกับเรานะครับพี่ชัยวุฒิสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ขวัญ
สวัสดีครับพี่ชัยวุฒิ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังด้วยครับ
ครับผมตอนนี้จอดรถอยู่ที่ไหนครับพี่
อ๋อตอนนี้เหรอครับตอนนี้อยู่แถว ลาดกระบังครับ
ลาดกระบังใช่ไหมพี่เปิด speakerphone อยู่ป่ะ
ไม่ครับไม่ได้เปิดฝน
เสียงมันดูไกลๆเสียงมันดูอะไรก้องๆอยู่แถวบ้านแถวๆที่พี่อยู่เนี่ยพี่ตอนนี้
เหรออยู่ในรถพี่ขวัญ
นะครับผม
อยู่ในรถครับ
นะฮะมาเรื่องนี้ครับเรื่องราวนี้เกี่ยวกับลูกพี่ลูกน้องเกิดขึ้นกับลูกพี่ลูกน้องเหรอฮะ
ครับ ครับอันนี้เป็นลูกพี่ลูกน้องกันเนี่ยแหละครับ
อ๋อ
คือ คือเรื่องนี้ผมจะเกริ่นนิดนึงคือ
ครับ
พี่หนิงเนี่ยคือพี่หนิงเนี่ยมีศักดิ์เป็นพี่สาวผม
ครับ
ครับเขาก็ ตอนนั้นเขาเป็นนักศึกษา
อือฮึ
เป็นนักศึกษาช่วงนั้นอยู่ประมาณปีสองปีสามนั่นแหละครับ
ครับ
แล้วก็เขาเรียนอยู่ที่มศิลปากรพี่ขวัญ
อืมครับ
ครับ ทีนี้ มีอยู่ครั้งหนึ่งคือเขาได้ไป เขาเรียกว่าไปศึกษางาน เกี่ยวกับเรื่อง พวกบ้านเก่าๆบ้านศิลปะอะไรเงี้ยพี่ขวัญ
อืม
ก็ไปกับเพื่อน นะที่อุทัยธานีเดินทางไปที่จังหวัดอุทัยธานี
ครับ ครับ
ไปกับเพื่อนประมาณ4 คน ครับ พอหลังจากที่ ได้เก็บเสื้อผ้าเก็บอะไรฮะเตรียมกระโปรงกระเป๋าอะไรกันเนี่ยเขาก็ไปกัน ไปซึ่งบ้านเนี้ย มันเป็นบ้าน สมัยโบราณพี่ขวัญ
ครับ
นึกออกไหมมันจะเป็นบริเวณกว้าง
นึกออกฮะ อือฮึ
แล้วเป็นบ้านแบบพวกท่านเจ้าคุณนะพวกนั้นนะ
อืมมีรั้วรอบขอบชิดอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีรั้วแต่ว่าเป็น รั้วแบบว่ามันไม่ได้เป็นรั้วกำแพงครับมันเป็นรั้วลวดหนามอะไรเงี้ย
ครับ อืมครับ
แล้วก็มีบริเวณบ้าน มีต้นไม้เยอะๆต้นไม้ใหญ่
ครับ
แล้วบ้านเนี้ยมันก็ห่างจากหมู่บ้านคนนะ บ้านนี้คือเข้ามันจะเป็นอำเภอหนึ่งที่อุทัยธานี
ครับ
นะเข้าไปแล้วก็ จะต้องผ่านหมู่บ้านคนก่อน
ครับ
บ้านนี้จะอยู่หลังหมู่บ้านคน
อืมคือแยกตัวออกไปนอกจากหมู่บ้าน อา
ใช่เพราะบ้านนี้เป็นบ้าน สมัยเก่าสมัยพวกท่านเจ้าคุณอะไรพวกนั้นนะ
ครับ
ก็ไปก็ต้องไปติดต่อกับคนที่เขาดูแลบ้าน
อืม
คนดูแลบ้านเนี่ยก็คือลุงผิน
ครับ
เนี่ยเป็นคนดูแลบ้าน
อืม
ก็ไปขออนุญาตเขาขออนุญาต ไปหาผู้ใหญ่บ้านก่อน
ครับ
หาผู้ใหญ่บ้านก็ให้ลูก ผู้ช่วย ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยพาไปบ้านลุงผิน ซึ่งลุงผินเนี่ยแก จะอยู่อีกบ้านอีกหลัง ครับ
ครับ
เสร็จแล้วก็ไปเสร็จแล้วก็ ซึ่งตอนนั้น สมัยก่อนนู้นน่ะคือมันก็ไม่ค่อยมีโรงแรมนะพี่ขวัญที่ไทย
อืม
ที่อำเภอเนี่ยก็ต้องไปอาศัยอยู่ที่วัด
ครับ ครับ
มีวัดอยู่วัดหนึ่งก็ต้องไปอยู่ที่วัด ซึ่งวัดเนี่ยก็จะมีศาลาการประเรียนมีอะไรนะฮะ
ครับ
ให้พวกชาวบ้านหรือคนที่มาจากต่างจังหวัดเนี่ยมาพัก
อืม
หลังจากที่ไปที่วัดอะไรเสร็จแล้วปุ๊บใช่ไหม ก็ ฮัลโหลได้ยินไหมครับ
ฟังอยู่ฮะ
ก็ไปพักอยู่ที่วัดอะไรเสร็จก็ ปุ๊บไป วันนั้นน่ะคือตกเย็นมาแล้วพอตกเย็นมาแล้วก็กะว่าจะไปที่บ้านนี้ ก็เลยคิดว่าเอ้ยอย่าเพิ่งไปเลย
อืม
มันจะมืดค่ำแล้ว
ครับ
เดี๋ยวค่อยไปกันดีกว่าหาผู้ใหญ่บอก ก็เลยเป็น ผู้ใหญ่ก็เลยบอกว่าอยู่ที่วัดกันนี่ก่อนว่ากันนะอะไรกัน
อืมครับ
เดี๋ยวเช้าเดี๋ยวค่อยไปว่ากันไปกันอีกที
ครับ
ครับ พอ เช้ามาปุ๊บก็ต่างคนก็ต่างทำธุระส่วนตัวอะไรเรียบร้อยปุ๊บ
อืม
พี่หนิงเนี่ยก็ บอกกับพี่ตุ๊กซึ่งเป็นนักศึกษาผู้หญิงกัน
ครับ
บอกตุ๊กเดี๋ยว ฉันไป หาหลวงพ่อก่อนนะ
เออ
ที่วัด หาหลวงพ่อก่อน ครับ พี่หนิงแกก็เลยไปเพราะพี่หนิงตอนเป็นหัวหน้านักศึกษา
ครับ
แกก็ไปบอกหลวงพ่อ แต่แล้วหลวงพ่อก็ไปพูดกับหลวงพ่ออะไรหลวงพ่อก็รับรู้ หลวงพ่อก็เลยบอกว่าโยม บอกเพื่อนๆนะ ถ้าไปบ้านโน้นน่ะจะไปบ้าน อันนู้นน่ะ ก็อย่าไป ทำอะไรไม่ดีล่ะ
อืม
ท่านก็บอกเงี้ยฮะพี่หนิงแกก็เลยสงสัย
ครับ
เอ๊ะมีอะไรเหรอหลวงพ่อก็เลยถาม
อืมอืม
ไม่มีอะไรหรอกโยมไปกันเถอะ ก็เลยไป
ครับ
กัน ก็ ไปลุงผินก็พาไป ช่วงนั้นประมาณ10 โมงแล้วพี่ขวัญ
ครับ
10 โมงเช้าเนี่ยไป แต่วันนั้นเป็นวันที่ไม่มีพระอาทิตย์นะ วันนั้นเป็นเหมือนกับคล้ายๆฝนจะตกพี่ขวัญ
อ๋อครับ
มันเป็นช่วงฤดูฝนเลยล่ะ
ครับ
ทุกคนก็เลยบอกว่าเอ๊ะฝนมันจะตกหรือเปล่าเนี่ย
อืม
ก็เลยถามลุงลุงฝนจะตกหรือเปล่า
ครับ
อ๋อไม่ตกหรอกมันจะครึ้มอย่างเงี้ยละหน่อยนึง
อืม
มันก็อาจจะเดี๋ยวไม่แน่อาจจะตกเย็นๆอะไรเงี้ย
อือฮึๆ
แล้วก็เลยไป
ครับ
สิ่งแรกที่เดินเข้าไปขวัญคือบ้านเนี้ยล็อกด้วยประตูรั้วเนี่ย ล็อกด้วยโซ่ นะเป็นโซ่เก่าๆกุญแจเก่าๆล็อก
อืม อืม
เสร็จแล้วก็ ลุงผินแกก็ ขันกุญแจเข้าไปขันกุญแจ ซึ่งบ้านเนี้ยพี่ขวัญมันข้างนอกนี่มันเก่ามากเลยนะ
ครับ
แต่ข้างในเนี่ย ตอนที่เปิดประตูไปเนี่ย พอเปิดประตูแล้วปุ๊บ พี่หนิงบอกว่า ได้กลิ่นสาบมันเป็นกลิ่นสาบอะ ขวัญ
อืม
เป็นกลิ่นสาบกลิ่นแบบ แปลกๆอับๆยังไงก็ไม่รู้
ครับ ครับ
แล้วเสร็จแล้วพอเข้าไป ลุงผินแกก็เลยบอกว่าเนี่ยเอาเดี๋ยวไปดูกันนะเดินดูอาจจะดูอะไรก็ดูกันไป
อืม
แต่อย่าไปชนข้าวของล้ม
ครับ
ทุกอย่างเนี่ยคลุมด้วยผ้าขาวหมด ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างโต๊ะเก้าอี้ตู้อะไรต่างๆคลุมด้วยผ้าขาว
อืม มีผ้าสีขาวคลุมหมดทุกอย่างที่เป็นของอยู่ในนั้นนะครับ
ครับ
ครับ
เป็นทุกอย่าง
อา
คลุมหมด
ครับ
แกก็เลย เอากล้องสมัยก่อนมันจะเป็นกล้องรุ่นเก่าที่ขวัญกล้องเป็นกล้องไอ้โกดักอะไรพวกนั้นน่ะนะ
อืม กล้องฟิล์ม
กล้องฟิล์มครับ
ครับ
แกก็ถ่าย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  ถ่ายปุ๊บทีนี้ เพื่อนเขาอีกกลุ่มหนึ่งพวกนักศึกษาอีกกลุ่มหนึ่งอีกสองคน เพื่อนเป็นผู้ชายก็คือพี่ติ๊ก
อา
แล้วก็พี่หน่อย
ครับ
แกก็เลยเดินไปดูหลังบ้านดูอะไรไปสำรวจนะครับ
อือฮึ ครับ
ต่างคนแล้วส่วนพี่หนิงแกก็ถือแฟ้มแล้วก็จด รายละเอียดจด ระหว่างที่จด หางตาแกหัน มันจะมีต้นข้างหลังบ้านเนี่ยมันจะมีต้นงิ้วอยู่พี่ขวัญ
อือฮึ
มีต้นงิ้วต้นหนึ่งสูงสูงมากเลยพี่ขวัญ
ครับ ครับ
สูงประมาณตึก3 ชั้นน่ะ
ครับ
เลยบ้านอีกบ้านนี้เป็น2 ชั้นนะพี่ขวัญ บ้านนี้2 ชั้น แต่แล้วก็แกหันไปเห็นอะไรแวบๆเหมือนก็มีคนเดินน่ะแต่ว่า ข้างหลังต้นไม้เนี่ยเดินเข้าไปหลังต้นไม้หายไป เป็นชุดขาวๆชุด แล้วก็แบบว่านุ่งคล้ายๆจูงกระเบนนะ
ครับ
จูงกระเบนสีน้ำเงินแต่เสื้อเนี่ยเป็นเสื้อแบบ เสื้อพระราชปะแตนนะที่ขวัญนึกออกไหม
อืมราชปะแตนครับ
แบบว่าที่เขาไปงานอุ่นไอรักอะไรเนี่ย
อือ ฮึๆ
แกก็หันไปเห็นเอ๊ะแวบๆอะไร แกก็ไม่ได้สนใจเลยนะก็จด ส่วนพี่ตุ๊กก็อ้าวดูโน่นดูนี่ถ่ายรูป พอถ่ายปุ๊บก็ ระหว่างที่กำลัง ถ่าย อะไรเนี่ยข้างบนน่ะได้ยินเสียงเหมือนคนเดินพี่ขวัญ
อืม
ดังตึบ ตึบตึบแล้วก็ มีเสียงคล้ายไม้เท้า คนคล้ายๆคล้ายๆถือไม้เท้าที่ขวัญนึกออกไหมกระแทกกับพื้น
นึกออกครับ ครับ
ดังปัก ปัก ปัก ครับแล้วเสร็จแล้ว
เออ
ก็ ได้ยินก็เอะใจเอ๊ะเสียงอะไร
ครับ
ข้างบนได้ยินเสียง พอปุ๊บ แกก็เลยถาม ตุ๊กเธอได้ยินไหม
เออ
พี่หนิงบอกตุ๊กเธอได้ยินอะไรบ้าง
อืม
ได้ยินเหมือนกันนะเหมือนมีคนเดินอยู่ข้างบน ใช่หรือเปล่าหรือว่าเป็นเสียง แมวเมออะไรหรือเปล่า
อืม
ครับ แกก็หันมองหน้ากัน แล้วแกก็เลย คือตอนนั้นยังไม่ขึ้นไปข้างบนยังไม่ขึ้นนะฮะ
อืม
แต่ว่าลุงผินนะอยู่ข้างนอก
ครับ
ลุงผินนั่งดูดบุหรี่อยู่ข้างนอก ครับแต่แล้วก็ สำรวจไอ้นู่นไอ้นี่ ดูนู่นดูนี่ฮะ
เออ
แกก็เลยเดินออกมานอกบ้านก่อนพอเดินมาลุง
เออ
ข้างบนน่ะขึ้นไป ได้ไหม
เออ
ลุงบอกจะขึ้นไปเนาะ ก็จะดูอีกดูจะอยากขึ้นไปดูข้างบนน่ะลุง แกก็บอกงั้นนะ
ครับ
บอกเอาสิเดินจะขึ้นไปดูก็ขึ้นไปเลย
อืม
จะไปชนข้าวของล้มละกันหรือ ไปดึงผ้าอะไรนะ แกก็พูดอย่างนี้ฮะแกก็พูดแบบ นั่นน่ะแปลกๆอ่ะ
อือฮึ
พี่กว่า
ครับ
พูด ทีนี้แกก็ขึ้นไปบันไดบ้านเนี่ยมันก็จะเป็น ไม้ขึ้นไปก็เหยียบนะแอบ
อืม อืมอืม
แอบ แอบ พี่หนิงก็เลยบอกตุก บอกแกก็เลยบอกว่าเฮ้ยไม้มันจะหักอะไรหรือเปล่า ดูมันไม่ค่อยเห็นนั่นเลยอ่ะ
อืม
แต่แล้วแกก็ขึ้นไปพอขึ้นไปถึงสุด
ครับ
พอขึ้นไปมันเป็นห้องโถงว่ะ ทุกอย่างคลุมด้วยผ้าขาวหมด
อือฮึ
นะ เป็นห้องโถง เสร็จแล้ว แกก็เอาถ่ายรูปแกก็จดรายละเอียด เสร็จแล้วปุ๊บ ก็ต้องสะดุ้งเลยพี่ขวัญ
อืมทำไมครับ
เสียงนาฬิกามันดังแป้ง
อ๋อ
แป้ง นาฬิกาไอ้รุ่นเก่าพี่ขวัญเห็นไหม
ครับ อืมที่มันมีลูกตุ้มอยู่ข้างล่างอะนะครับ
แต่มันเป็นตู้
เออ
เป็นตู้เป็นตู้เป็นตู้แต่คลุมด้วยผ้าอยู่
อะฮะ
เขาก็ตกใจกันนะ
ครับ
ครับเขาก็ตกใจกันพอตกใจปุ๊บเฮ้ยสะดุ้งโหยงเลยครับคนต่างสะดุ้ง
อืม
ครับเขาก็เลยเสร็จแล้ว ก็เลยบอกว่า ตุ๊ก ฉันสะดุ้งเลยนะเนี่ยตกใจหมดเลยอ่ะ
อืม
สะดุ้งโหยงเลยฮะปุ๊บ
ครับ
เขาก็เลย เสียงอะไรนาฬิกานี่
อืม
เสียงนาฬิกา ด้วยความที่คือแต่ละลุงอ่ะแกลงไปข้างล่างแกพาขึ้นมาเสร็จแล้วแกลงไปข้างล่าง
อือฮึ ครับ
แกก็อยากรู้ไงพี่หนิงแกอยากรู้ว่าเอ๊ะนาฬิกาอะไรดัง ขนาดนี้
อือฮึ
แต่มันดังดังแบบไม่แรงมากนะ
ครับ
พี่ขวัญแต่ว่าคือ
อือฮึ
มันก็ คลุมผ้าอยู่ครึ่งหนึ่ง เป็นตู้พอปุ๊บ
ครับ
แกก็อยากรู้ไง
ครับ
แต่ที่บนนาฬิกาเนี่ยจะมีรูปภาพอยู่ เป็นรูปภาพ เป็นเจ้าของบ้านท่านขุนเนี่ยนะครับ
อืมอืม
แกก็เงยหน้าขึ้นไปมองกัน
ครับ
มองปุ๊บ เสร็จแล้วมองพอมองปุ๊บ พี่ตุ๊กเนี่ยก็เลย ถ่ายรูป พี่ตุ๊กเนี่ยถ่ายรูปแกก็เลยถ่าย พอถ่ายพอ กดไปปุ๊บ มันไม่ไอเครื่องมันไม่เดินพี่ขวัญ
อืม
กล้องอ่ะมันปกติมันจะดังแชะแชะใช่ไหม
ครับ
อันนี้มันไม่ดัง พี่ตุ๊กแกก็เลยกล้องเป็นอะไรวะ ก็ดูมาพอดูปุ๊บ มันไม่เป็นอะไรนี่วะ กล้องเป็นอะไร แกก็เลยกดอีกทีนี้กดแชะแชะ
อืม
ก็โอเคละได้ละ
อือฮึ
สองภาพใช่ไหม
ครับพี่ชัยวุฒินิดนึงพี่ชัยวุฒิขอนิดนึง
แต่พี่ ครับ
อะไรที่มันละเอียดมากข้ามมันก็ได้นะครับเดี๋ยวมันจะ
อ๋อ
detail เยอะไปนะพี่นะ
ได้ ใช่เพราะผมดู
ครับผม
ลืมดูนาฬิกา
ขอบคุณครับพี่ครับ
ครับ แต่แล้วพี่หนิงอ่ะ ดึงผ้าเปิดผ้า
เออ
ไปเปิดผ้าดูเปิดแบบ ดูอ่ะ พอเปิดปุ๊บ นาฬิกาก็ดังเลยแต้งแต้งแต้ง แกก็ตกใจฮะ
เออ
ตกใจปุ๊บโอ้
เออ
แกก็เลย โอ้นาฬิกายังใช้ได้อยู่เนี่ย
อืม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 
โอ้โห
ครับ
พอปุ๊บ สักพักหนึ่งไอ้ห้องอีกห้องหนึ่งอ่ะเป็นห้องปิดอยู่
อืม
พี่ขวัญ ได้ยินเสียง เป็นไม้เท้ากระทบพื้นอ่ะ ตึงตึกตึกตึก
อืม อืม
ตึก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 
ครับ
แต่ก็ตกใจฮะโอ้ย
เออ
เสียงอะไรมันเป็นห้องโถงแล้วก็มีอีกห้องเป็นห้องนอน
ครับ
ห้องนอนเจ้าของบ้านขวามือ
อืม
แกก็เลยเสียงอะไรอ่ะ เสร็จแล้วแกก็ถามตุ๊กตุ๊กเสียงไหม ลุงแกไปทำอะไรหรือเปล่า ไม่ได้ทำไงครับแกก็ ลงแกก็รีบเดินลงมากันก่อนเดินเดินลงมา
อืม
คือความกลัวนะฮะของผู้หญิงนะแกก็เดินลงมา
ครับ
แกก็นึกว่าลุงแกอยู่บนที่ไหนนะพอเดินลงมาปักออกตรงหน้าบ้าน
เออ
ลุงแกก็นั่งอยู่
อา
เอ้า
เออๆๆ
ลุงไม่ได้อยู่ข้างบนในห้องเหรอ
ครับ
เปล่าลุงไม่ได้อยู่ลุงนั่งนี่ตั้งนานแล้ว
อืม
เอ้าเหรอ
อืม ครับ
ลุงหนูได้ยินเสียงอะไรนะ เหรอได้ยินหูฝาดอะไรหรือเปล่า
อืม
ก็ไม่หูฝาดนะลุง
ครับ
หนูยังนึกว่าลุงอยู่ข้างในห้องนั้น
เออ
ห้องนั้นมันล็อกจะเข้าได้ไงน้อง
ครับ
มันเป็นกุญแจล็อกอยู่พี่ขวัญ พี่หนิงบอกกุญแจมันล็อกของใช่จริงด้วย มันเสียงอะไรอ่ะ
อืม
แล้วเสร็จแล้วนักศึกษาอีกสองคนก็เดิน รีบเดินออกมา
อือฮึ
พอเดินมาปุ๊บ บอกลุงลุงลุงโอเคโอเคอ๋อทีนี้มันเริ่มสายเริ่มบ่ายสองละ
ครับ
ประมาณบ่ายสองก็เลย ลุงนะเดี๋ยวหนูกลับกันก่อนดีกว่า
อืม
พอกลับกันปุ๊บใช่ไหมก็ ระหว่างที่เดินกลับกันเนี่ยคือเขาจะเดินกลับมาที่บ้านอาผู้ใหญ่นะ แต่แกก็พูดเล่าให้ลุงฟังลุงเขาบอกว่า บอกบ้านเนี่ยเป็นบ้านของท่านขุนสมัยเก่าแล้ว
อืม ครับ
แล้ว นาฬิกาทำไมยังใช้ได้อะลุง
เออ
นาฬิกามันใช้ไม่ได้นะ
ครับ
แต่พูดแค่นี้ตกพี่ตุ๊กกับพี่หนิงตกใจเลยครับ
อืมอืมๆแล้วเสียงนาฬิกาที่มันดังล่ะอะฮะครับ
น้องนักศึกษา ลุงนาฬิกามันดังจริงนะ
เออครับ
นาฬิกานะมันตั้ง20-30 ปีแล้ว20 กว่าปี38มันจะไปดังได้ไง
อืม อ๋อ
หนูหูฟาดกันหรือเปล่า
ครับ
แกก็พี่หนิงก็เลยบอกโอ้ยตายแล้ว นี่เราเจออะไรเนี่ย
อืม
ปุ๊บ แต่ลุงแกก็ไม่ค่อยพูดอะไรมากครับแกไม่อยากเปิดเผยอะไรมาก
ครับ
ครับก็เลย กลับมาบ้านอาผู้ใหญ่เล่าให้อาผู้ใหญ่ฟังอาผู้ใหญ่บอก
ครับ
พวกเธอมันเจอดีแล้ว
อืม
ท่านขุนเนี่ยเจ้าของบ้านเขาหวงของเขาจะตาย
อ๋อ
หนูได้ยินงี้จริงๆนะอาผู้ใหญ่มีเสียงไม้เท้า
ครับ
ท่านขุนนะท่านขาท่านนะพิการข้างหนึ่ง
ครับ
ท่านก็เลยต้องใช้ไม้เท้า
อ๋อ
สมัยก่อนนู้นน่ะ
ครับ
ที่ คุณยายคุณตาเขาเล่าให้ฟังของอาผู้ใหญ่
อืมๆครับผม
ครับ ทีนี้ปุ๊บก็เลย กลับกันเลยครับพี่ขวัญก็เลยบอกไม่เอาแล้วเอารายละเอียดแค่นี้ก็พอ
โอ้โฮ เออครับผม
แล้วก็กลับไปวัดพอไปวัดก็คุยกับหลวงพ่อฟังหลวงพ่อบอกนั่นแหละ
เออๆครับ
เราไปเปิดดูนาฬิกาเขาหวง
อืม
หนูได้ยินจริงหลวงพ่อเนี่ยโอ้
ก็นั่นแหละหลวงพ่อก็บอกแล้วไงว่าระวังระวังอย่าไปทำอะไรก็คือคนเก่าแก่โบร่ำโบราณเขาหวงของอยู่แล้วพี่เขาเป็นอย่างงี้อยู่แล้วนะครับ
ครับนั่นแหละ ครับ ครับ แล้วในนาฬิกามันไม่น่าเชื่อพี่ขวัญคือมันเก่ามากแล้ว
เออ ครับ
มันอยู่ดีมันลั่นมันดังขึ้นมาได้ไง
เออโชคดีที่เจอแค่เสียงไง
ครับใช่นั่นแหละ
ถูกไหมครับ
นั่นแหละก็เรื่องก็เป็นเช่นนี้แหละครับ
อ๋อครับผม
แต่พี่หนิงเล่าให้ฟังว่าบ้านนี้แบบคือน่ากลัวมากมีทั้งต้นงิ้วมีทั้งต้นโพต
อืม ครับค้รับ
นสักต้นอะไรฮะ
เออ
ครับเรื่องเป็นเช่นนี้
คน โบราณโบราณแล้วยิ่งบ้านทรงไทยสมัยเก่าๆอ่ะมักจะเป็นแบบนี้แล้วบ้านใครแบบ
ครับ
มีสตุ้งสตังค์มีเป็นเจ้าขุนมูลนายหน่อยก็จะชอบแบบสร้างที่ในบ้านแบบปีกออกมาคนเดียวหลังเดียวอาจจะมีหลังเล็กหลังน้อยแต่ว่าอยู่ในบริเวณบ้านของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ใช่ ครับ
นะครับ
อืม
ก็อาจจะมีอย่างนั้นแล้วว่าแต่ว่าที่แน่คือพี่หนิงกับเพื่อนๆอีก3คนเนี่ยก็ไปที่อุทัยธานีนี้แล้วก็เขาบอกแล้วเขาเตือนแล้วว่าอย่าไปยุ่งอะไรของเขาก็เผอิญไปเปิดดู
ครับ ครับใช่ใช่
นาฬิกา ก็เลยมีเสียงนาฬิกาดังขึ้นแล้วก็มีเสียงกระทุ้งไม้เท้าเพราะว่าน่าจะเจ้าของเก่าเขาไม่พอใจ
ครับ นั่นแหละครับโอ้เป็นเช่นนั้นผมก็เลย
อื มครับผม
บอกเฮ้ยนั่นแหละคงเขาคงจะไม่พอใจหรอกพี่หนิง
ครับผมอ่ะเอาละนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะพี่ชัยวุฒินะ
ครับ ครับครับผม
นะครับแล้วคืนนี้จะวิ่งถึงกี่โมงกี่ยามนะครับเนี่ยรถแท็กซี่เนี่ย
โอ้ตี 5ก็เข้าแล้วพี่ขวัญ
โอเคแล้วคืนนี้ได้ค่ารถค่าอะไรเรียบร้อยยังครับ
ครับ อ๋อเรียบร้อยแล้วครับ
โอ
อืม้
เยี่ยมเลยไงดูแลสุขภาพด้วยนะพี่นะอากาศเปลี่ยนนะช่วงนี้นะครับ
ก็เลย ครับเช่นกันครับช่วงนี้ฝุ่นละอองเยอะหน่อยต้องระวังนิดนึง
ครับ ครับผมอ่ะขอบคุณมากนะพี่
ครับ เนี่ย เมื่อกี้ยังคุยกับพี่โก้เลยพี่ขวัญ
ครับ
ให้อยากให้ทีมงานเดอะช็อคเล่นละครกัน
โอ
เล่นหนังกัน้
ถ้าเขามาจ้างนะครับเขามาจ้างนะ
อ่าไม่คือพี่ป๋องเนี่ยเป็น หมอผีสายดำ
ครับ
แล้วก็พี่โก้เนี่ยเป็นสัปเหร่อ
ครับ
<laughs> พี่ขวัญเนี่ยต้องเป็นลูกศิษย์พี่โก้
เหรอฮะ
ครับแล้ว
ผมเป็นเด็กวัดได้ไหมครับ
ก็นั่นแหละเด็กประมาณนั้นแหละครับ
ครับ
แล้วก็พี่ป๋าออสเนี่ยก็จะเป็น
เป็นหลวงพ่อ
ไม่เป็นอาจารย์สายขาว
อ๋อหรือว่าบอกว่าเป็นหลวงพ่อหรือเป็นพระ
ตอนแรกให้เป็นหลวงพ่อนะครับพี่เก่งบอกไม่ได้มีคนจองมาแล้ว
อ่า เอาเหรอฮะ ใครจองฮะ
ไม่รู้ว่าผมลืมชื่อไปแล้วเมื่อกี้
พี่เพชรมาเหรอ
นั่นแหละครับ
โอ้คนนั้นเป็นไม่ได้ครับคนนั้นต้องเป็นแบบพวกผู้ใหญ่บ้านกำนันผู้มีอำนาจอะไรเงี้ยครับ
นั่นแหละพี่ติ๊กเนี่ยเป็นแม่หมอสายขาวน้องเจี๊ยบเป็นแม่หมอสายดำ
เหรอฮะ ครับผมเออเรื่องนี้มีแต่แม่หมอพ่อหมอนะครับผม <laughs> แล้วใครเป็นปลาหมอล่ะพี่
ว่านั่นเลยครับ
<laughs> โอเคพี่ชัยวุฒิครับ
ส่ วนพี่เก่งเนี่ยเล่นเป็นตัวละครเป็น
อ่า
ท่านพระภูมิเจ้าที่
เล่นเป็นศพเหรอ เอาโอเคขอบคุณมากพี่ชัยวุฒิ
โอเคครับครับสวัสดีครับผม
ขอบพระคุณน่ารักมากขอบพระคุณครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับพี่
ครับ